งนะคลิปเนี้ย ทุนสามร้อยกำไรมาแล้วสิบเท่าอ่ะคิดดูอ่ะ มันก็น่าลงอ่ะ เออ ไม่มาอีก แจม แจม ไหล ไม่ไหลต่อเลยวะ กำไรแล้ว โอเคคลิปนี้จบไวไหมเนี่ย แตกดีเกิน โอ้โห ขอแจมๆเพื่อน ฟรีในฟรีดิ โอ้โห คำรามไปซะ สิงโตดิเนี่ยสิงโตมาดิเรียบร้อย ไหลไหม โอเคครับผมอ่าคลิปนี้จบไวไปหน่อยนะแต่ว่าได้แล้วควรเลิกนะครับผมถ้าอยู่ต่อโดนแน่ๆสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรนะครับขอมาได้นะครับ คอมเมนต์ติชมมาได้สำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ